เรายังเชื่อเรื่องการเดินทางไปในที่เดิมๆซ้ำๆ แต่ความหมายของการเดินทางคงเปลี่ยนแปลงสภาพและสถานการณ์แตกต่างกันไป ถ้าการเดินทางแปรเปลี่ยนไม่ใช่การเดินทางของเราสองคน แต่เป็นการมอบความสุขของการเดินทางไปยังผู้อื่น และคงเป็นการเดินทางตามที่หมาย จนบางทีระหว่างทางอาจจะสำคัญกว่าปลายทางที่เรากำหนดมันขึ้นมา วันนี้ก็เป็น EP พิเศษอีกแล้วนะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปบริจาคของ
ถึงไหนเลยเมื่อยแล้วอ่ะ เยอะ
เสบียงเต็มกล่องเลย กล่องขนมดิ
ได้
เปิดได้
เตรียมไป
กล่องปันสุกอ่ะ
อืม
กล่องปันสุก
อืมกล่องปันสุกเด็กน้อย
แฟแก้วแรกแต่เช้า
เช้าอีกแล้วเหรอ ทุกคลิปก็จะมีแบบว่ากาแฟแก้วแรก แต่เช้า ทุกคลิป
ผูกขาดพันไทย
นะ
ผูกขาดพันไทย เอาอเมริกาโน่เย็นหวานน้อยแก้วหนึ่ง ครับ อืม
โอเคของมา
อืม ไปเดินทางกันต่ออยู่ลาดลีนะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
ไป ใส่ถุงมือ จะของน้อยของเขา ไปเราไปกันต่อ ถึงแล้ว
ไม่รู้สึกเนี่ย
โบ
ไง
โบ
ของน้องดีกว่าน้องน่ารัก
เพราะว่าผมมีกราฟนะลูกผมมีกราฟบอกไปเลยไปเลย เขาเพิ่งกลับมา
อันนี้ก็จะเป็น วันนี้มาร่วมงานกับ กินเที่ยวป่านะฮะก็จะมาบริจาคของเด็กนี่ก็จะเป็นของ เดี๋ยวเอาไปให้ศูนย์ผู้อพยพก่อนล็อตหนึ่ง
ใช่ อืม อ่ะก็เที่ยว
<laughs>
ฝั่งนู้นเห็นไหมดีไหม
ดีครับ อันนี้มีคนมานอนด้วยครับ
อันนี้ของพี่ที่ขับวิบากนั่นไง
อ๋อครับ
ที่ถือขวดเบียร์ช้างอ่ะ แต่พี่เดี๋ยวพี่มาผูกเปนอนนี่แหละ
ครับ
ลองดูนอนไหนก็นอน แต่ถ้านอนตรงนั้นน่ะเสียงมันดัง แต่ถ้านอนได้ก็นอน แต่ถ้านอนไม่ได้ตรงนั้นนอนฟรีตรงนี้เสียตังค์คนละ100
ครับ เสียให้ฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
ฝั่งนี้
ฝั่ง
นี่แหละจ่ายเขาคนละ100แต่ตรงนั้นน่ะนอนฟรีไม่เสีย
อ๋อ ครับผม
แต่กลางคืนก็เหมือนอย่างว่าเนี่ย meeting เขาก็มากินเหล้ากันเนาะ
ครับ และข้อดีของการมาเจอกับกลุ่มพวกพี่ๆ คงจะดีมากกว่าถามปัญหาของแต่ละคนผ่านโซเชียลมีเดียที่มีในปัจจุบัน หรือเป็นเพราะความจริงที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน ทำให้เรารู้สึกดีกว่าจะพิมพ์ไปหาใครสักคนเพื่อถามเรื่องราวต่างๆ แต่ผมคงชอบการพบเจอกันถึงแม้ว่าจะไม่บ่อยมากนักก็ตาม แต่เหมือนเรื่องราวที่เจอกันครั้งก่อนคงจะผุดขึ้นมาในความทรงจำ เหมือนการค้นหาแฟ้มเก่าๆในคอมพิวเตอร์ ที่เปิดดูทีไรก็นึกถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา เราสองคนได้เดินทางกันต่อกับกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้ และเราสองคนก็เตรียมพร้อมตัวเองมาในระดับหนึ่งกับการเดินทางในวันนี้ ซึ่งการเดินทางในวันนี้อาจจะมียากบ้างง่ายบ้างสำหรับคนที่ไม่ได้ขี่รถทางฝุ่นแบบผม และอุปกรณ์ที่ค่อนข้างเยอะ ทำให้การเดินทางตามกลุ่มค่อนข้างยากไปสักนิดหน่อย เลยหลุดอยู่ท้ายแถวเป็นช่วงๆ เอาของไปให้ตรงไหนอะครับ
เสาหิน
เสาหิน
เสาหินรู้จักไหมคนรู้จักไหม
ไปทางไหน
มันจะไปทางตะโกปิดทอง ทางที่เราจะไปเขาหูพริกอะ เส้นเดียวกันไปเข้าหูเอ้ยไม่ใช่หูพริกอ่ะหูพริก ศูนย์อพยพ กะเหรี่ยงบ้านเสาหิน
ตรงไปตรงไปอีกเหรอครับ
ใช่ แล้วตามมา
โอเค
เหมือนเคยเจอกันรอบหนึ่งที่ไหน
ก็ที่นี่
ไม่ไม่ไม่
โจมไงเขาก็โจม
ใช่ไหม
ไม่ใช่เขาก็โจม
ต้นข้าวหมู
เจอกับพวกส่งท้ายและอะไรเนี่ย คน ใช่กันเดียวกัน
มุ่งหน้าสู่เขากระโจมใช่ไม่ได้ขึ้นเขากระโจม แจกของเด็กๆ น้องจ้องแบบ มันก็จะโดนแล้วอ่ะ มองข้างหน้าแบบเหมือนจะโดนแล้วอ่ะอย่างเงี้ยเหมือนแบบพร้อมแบบพร้อมชนอ่ะ เออเมื่อกี้ตกใจเลยโห เออแล้วก็แบบมันแม่งมาชนปะวะอะไรเงี้ยกลัวมันชนอะไรอย่างเงี้ยแบบ ให้เราก็แบบ กระดับแบบข้างหน้ามันอ่ะน่ากลัวน่าเป็นช้างที่เราลงแล้วน่ะ ลงวิ่งเลยนะ เปิดหมวกไม่ได้แสบตามาก ไม่เปิดหมวกก็แบบร้อนอย่างเงี้ย เปิดก็แสบตาได้กินฝุ่น เต็มเลย หิวน้ำ เนี่ยวางนี้ได้ใช่ปะปิดนะ
ใช่ ปิดเลย
กินฝุ่นเข้าไปเยอะไปหน่อยหิวน้ำเลย อุ้ย กระเป๋า กระเป๋าแดงเลยอ่ะ
อย่าดี
กระเป๋าแดงแล้ว ข้างหลังตามมาแล้ว
กลับไปได้เล่นน้ำแน่
ก็ไปลงน้ำเลยอะลงแบบ ตูมเลยอะ เขา กินฝุ่นเต็มปอด
หืม
กินฝุ่นเต็มปอดเลย
ปิดบลูทูธก่อนปะ
ไม่นี่หรอ
กลับเลย นะครับสอบถามหนะครับอันนี้เข้าไปข้างในนี่ไปไหน ถ้าตรงเข้าไปอ่ะ
ตรงเข้าไปเข้าสวน แล้วเลี้ยวซ้ายลงไปนี่ก็ไปที่จะไปแจกขนมอ่ะ
และ
ตรงมันมีลานอยู่ เด็กมันจะเยอะ
อ๋อ ก็คือข้างในมีหมู่บ้านอยู่ใช่ไหม
มันเป็นศูนย์อพยพ คนภายนอกห้ามเข้า
เขาอพยพจากไหนมา อ๋อที่หนีจากพม่าเข้ามา การให้สำหรับเราอาจจะดูเล็กน้อยไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร กับคำนิยามว่าการให้ คงตราตรึงกับผู้คนที่ได้กระทำไว้ได้รู้สึกและรับรู้ถึงความหมาย แต่คำว่าสงครามที่ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่คงไม่มีฝ่ายใดไม่เจ็บปวดและมีความสุขได้ ถ้าเราประสบและพบเจอกับความหมายที่แท้จริงของสงคราม แต่หวังว่าสิ่งที่เราทำอาจจะมีความหวังและให้กำลังใจกับเยาวชนของประเทศเพื่อนบ้านได้ และให้แง่คิด และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ได้รู้จักการให้กับผู้อื่นบ้างก็เพียงพอ และภาพที่อยู่ตรงหน้าคงเป็นผลของสงครามที่ไม่มีใครอยากให้เกิด และไม่อยากพลัดพรากจากบ้านของตัวเองมา น้อง น้องครับ นี่เรียนอยู่ปอะไรครับ
อยู่ป.1
บ้านเราอยู่ในนี้เหรอ โรงเรียนเราอยู่ไหนอ่ะ อ๋อเขามีสอนข้างบนเลย แล้วครู บ้านครูอยู่ข้างนอกใช่ไหม แล้วอย่างนี้เราต้องเรียนภาษาไทยไหม
ไม่เรียน เรียนเป็นเล่น
เรียนภาษาตัวเอง ดีแล้วตั้งใจเรียน
อืมอืมใครทิ้งฝุ่นคะ เอ้าไม่ได้เรียนภาษาไทยแล้วน้องพูดภาษาเราได้ไง หืม
ศึกษา แบบว่าไม่ได้เรียนแบบเรียนเขียนอะเรียนแค่พูดสื่อสารได้พอได้
อ๋อเหรอ ปีน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยขนาดอพยพมาเขายังไม่ทิ้งการศึกษาเลยเนาะ
เพราะว่า
ก็ยังต้องมีโรงเรียน
เพราะว่าเขาไว้นี่ไง ไม่รู้ว่าสงครามมันจะจบเมื่อไหร่ถ้าอยู่นิ่งอีกนานมันก็เลยต้องใช้
อืม เหลือจะเชื่อเลย ราชบุรีมีคนรักประเทศด้วย นะคะ ตะกี้ฝนตก ใช่เหรอ
ตอนเช้า
เละเทะเลยอ่ะ นี่ของเขาอุ๊ย เปียกหมดเลย เปียกฝนไหนมา
ยับ
แล้วดูแห้งเลยอ่ะ อยู่คนละประเทศ
ครับ
<laughs>
และกิจกรรมในวันนี้ของพวกเราคงสิ้นสุดลง แต่กิจกรรมจริงๆ คือการพูดคุยและทำความรู้จักกัน ต่างคนก็แยกกันสร้างที่พักสำหรับตัวเอง ทำให้นึกถึงบรรยากาศการกางเต็นท์ลูกเสือครั้งแรก ที่แยกกันสร้างที่พักของตนเองตามแต่ละหมวดหมู่ และทำกิจกรรมพร้อมกันหน้ากองไฟ และครั้งนี้คงเป็นบรรยากาศที่คล้ายคลึงกันเหมือนย้อนไปวันวาน และคงทำให้ผู้คนบางคนมีความสุข ความเศร้าและความคิดถึงซึ่งกันและกัน เมื่อผ่านพ้นค่ำคืนนี้ไป คงเหลือไว้เป็นเพียงความทรงจำที่ดีต่อกันไปอีกปี แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอน เชื่อว่าสักวันหนึ่ง กาลเวลาจะพาให้เราพบกันหรือจะเจอกันอีก เวลาคงเป็นสิ่งคัดสรรให้ขึ้นมาเอง เช้าวันใหม่กับแพลนที่ไม่มีอะไรตายตัว ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองกันต่อ ส่วนผมได้มีโอกาสรู้จักพี่ชายคนหนึ่งมานานพอสมควร ไม่ได้มีโอกาสที่เราจะเจอกันบ่อยๆ ครั้งนี้มีโอกาสได้มาสวนผึ้งทั้งที เราสองคนจึงได้เก็บข้าวของและออกเดินทางต่อไปหาพี่ชายคนดังกล่าว ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นักจากที่พักเมื่อคืน
โอ้ยโอ้ย รถสวน เนี่ยให้เขาว่าจอดเนี่ยติดร่องเนี่ยเห็นเปล่า มันไม่ทันตั้งตัวแล้วรถมันก็สวนมา รถมันไหลด้วยไม่ใช่เลยหรอก เอ้ย
ไปไหนมา
ดีค่ะ
ดีครับ
ว่าจะมานานแล้วไม่มีโอกาสได้มาสักที
ก็เคยลงมาดูแล้วนี่ใช่ไหมน้องอะ
ใช่
เมื่อก่อนนะ
ก็ไปแต่ใครอยู่ตรงนี้หมด เนี่ยอยู่เนี่ยแล้วมันก็เดินเล่นน้ำมา
อืม
อ่า ใกล้ห้องน้ำใช่ไหมพี่
เออมันสะดวกสบายที่สุด
เออ ขี้เกียจเดินแล้วก็ใกล้ห้องน้ำ เดี๋ยว
ไอ้พวกนั้นเนี่ยไม่มีใครที่ลงมาอยู่ในน้ำเลยอยู่นี่หมด ไอ้เกมเนี่ยมาบ่อยนะ
ครับ
มาอยู่เนี่ย
อืม
มีแค่พี่ขุนคนเดียวมันที่นอนอยู่นี่
ร่มดิ อืม
นอกนั้นอยู่ตรงนี้หมดเลย
มันร่มไง <laughs> ร่มน้องไง
เหมือนมันนอนจะไม่ได้นัดหมายอยู่ตรงนี้หมดทุกคน
อ่ะ
มันก็ลงไปเล่นน้ำอยู่กันหมด
ถ้าเปรียบปัจจัยสี่ของนักเดินทางอย่างผมเอง คงไม่พ้นที่พักแรมง่ายๆ อาหารธรรมดา ความสุขกายสบายใจ และคงไม่พ้นผู้คนที่พบเจอระหว่างทาง จนบางครั้งทำให้ลืมจุดประสงค์ของการเดินทางไปแต่ละที่ แต่ที่ได้กลับมาอาจจะเป็นคำพูดและการแสดงออกที่มีกับนักเดินทางอย่างพวกเรา เป็นเหมือนสิ่งพลอยได้ระหว่างจุดหมายปลายทางของแต่ละสถานที่ที่เราเดินทางไป เหมือนมนุษย์บางกลุ่มที่ต้องการเข้าหาสิ่งที่เป็นธรรมชาติเพื่อบำบัดและขัดเกลาจิตใจ เพื่อความสงบสุขของผู้คนที่เริ่มออกเดินทาง และเช้าวันที่สามของการเดินทางคงไม่มีความรีบร้อนที่จะออกจากที่พัก และเราสองคนจึงได้ตัดสินใจค้างอีกสักคืน แต่ก่อนอื่นคงต้องหาเครื่องยังชีพและยาเล็กๆน้อยๆพอตัว จึงตัดสินใจเข้าเมืองในอำเภอสวนผึ้งก่อนแวะทานน้ำร้อนที่อยู่ประจำอำเภอมาเนิ่นนานจนเหมือนเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญพอๆกับลำน้ำฝาชีที่เราพักแรม มันน่ามีอันเนี้ยว่าอะไรนะ ไอ้ที่มันมีปลา
อ๋อ
แต่ปลาอยู่ไหม
อันนั้นมันต้องธรรมชาติไม่ใช่เหรอ
ปลาตอดปลาเรียกว่าอะไรปลาตอดเท้า
ร้อน โห
อืม
มันร้อน อันนี้ไม่เรียกอุ่นนะ ฮะ
ก็ได้แค่น้ำร้อน ออนเซ็นไง
ร้อนจริง ร้อนร้อนนะจริง
ถ้าหน้าหนาวอะน่าจะมาแช่ดีนะ
สบายเลยอะถ้าเป็นหน้าหนาวอะลงทั้งตัวดีนะไม่ร้อนจนควันขึ้น
มันมีร้อนต้องควันขึ้นอีก แบบต้มไข่สุกได้ ผม เข้าไปอำเภอมาครับแล้วก็ไปตำรวจน้ำร้อน
แวะมา
อันนี้เครื่อง300เหรอหรือเครื่องเท่าไหร่
150ครับ
อ๋อ150
อ๋อ
ไม่เห่านะคืนนี้ ไม่เห่านะคืนนี้
อืม
ไม่เห่านะคืนนี้รู้ไหม เอ้า เฮ้ยอะไรอะ
ไม่ไหวอ่ะหอนหน่อย
ไม่เห่านะคืนนี้
หอนหน่อย หอนหน่อย
รู้ไหมไม่เห่าเฮ้ย เคลียร์ทำไม บอกว่าไม่เห่านะคืนเนี้ย
อ่ะให้น้อง ไม่อยู่ให้น้องเอา
เอ้า ทำไมไม่ให้ดีๆอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวก็ทยอยเก็บแล้วก็น่าจะไปแล้วแหละ น่าจะสักเที่ยงเที่ยงบ่าย อืม
กลับดึกเลยไม่มีน้ำกิน
ว่า อ๋อพี่ไม่เป็นไร <laughs> เข้าใจ
พูดละกันอ่ะ นะครับ
อืมค่ะส่งมาดูได้
ค่อยเอาไปตัด เข้าในนั่นก็ได้ นะครับที่ไปตอนเช้าสวัสดีครับเดี๋ยวไปธุรกรรมกับลุงแล้วก็ เข้าสวนผึ้งแล้วกลับ
ค่ะสนุก <laughs> ไปก่อนเลย ขับรถมา ตาแดงเลย น้ำตาไหลเฉย
แตนมันอยู่ตรงขอบสะพาน เนี่ยคนชอบมากันตอนเย็นๆพระอาทิตย์ตกมันจะสวยมาก ส่วนการมีพบเจอคงต้องจากลาเป็นเรื่องธรรมดา และเราคงเก็บได้เพียงภาพความทรงจำในรถทริปครั้งนี้ ไว้ในก้นบึ้งของสมองเผื่อวันไหนผ่านมาเจอ เราคงจำภาพนี้ได้อีกครั้ง และการเดินทางในครั้งนี้คงบ่งบอกถึงอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่มนุษย์เราคงต้องการเป็นเหมือนสัญชาตญาณดิบของเผ่าพันธุ์ แต่การเดินทางยังคงอยู่ตั้งแต่เริ่มจำความได้ หรือจริง ๆ แล้วมนุษย์เราก็แค่ต้องการเดินทาง ไปในที่ที่ตัวเองมีความสุข และไปในที่ที่ผู้คนมีอะไรคล้าย ๆ กัน หรือเปรียบเสมือนการเดินทางเพื่อหาเรื่องราวของชีวิต
นี่ทิ้งฝุ่น ใครอ่ะ แชะ แชะ แชะ
สายแฉะเนี่ย
ใช่เหมือนแบบไม่ได้อยู่ถาวรขนาดนั้น
เคยขอเข้าว่า
ขาดเลย
รองเท้าตาย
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 ตายแล้ว ไม่ได้อ่ะ